สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรายงานสภาพน้ำนะวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2554 นะครับ นี่คือมาบริเวณหมู่บ้านครับ ขึ้นจากเมื่อวานขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีชาวบ้านเอาเรือมาใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ เรือมาใช้ตอนนี้สภาพน้ำก็ ยังมีก็สีมันก็จะเริ่มคล้ำมากขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้บูทยาวไม่น่า จะรอดนะ เพราะว่าเวลารถมาเนี่ยคลื่นมันก็จะมาซัด พอคลื่นซัดมันก็อาจจะเข้ารองเท้าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเป็นกางเกงกันน้ำนะครับ กางเกงกันน้ำแล้วก็ใส่บูททับอีกรอบหนึ่งน้ำไม่เข้าแน่นอนครับ ตอนนี้ ชาวบ้านตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะอพยพกันเยอะพอสมควรนะครับ อพยพกันมากมากเลยครับ